สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการ พันผ้าสี่มัดนะครับผม ผ้าสี่มัดคือผ้าอะไร นี่ครับผม เอาพูดง่ายๆเลยนะ ก็เป็นผ้าขาวม้าฝรั่งนั่นเองนะครับ ที่ที่พวกทหารใช้กันบ่อยๆนะครับ ก็ประโยชน์ก็คล้ายๆผ้าขาวม้าเลยครับ ใช้ประโยชน์ทั่วไปได้นะฮะ ไม่ว่าจะพันห่มนอน พันคอ พันหน้าพันตา วันนี้ผมจะมาสอนวิธี พันแบบก่อการร้าย พันยังไง มันมีได้หลายวิธีนะครับผมวิธีที่ผมอาจจะเป็นวิธีที่ห้าสิบก็ได้นะครับผม ก่อนอื่นทำให้เป็นสามเหลี่ยมก่อนนะ แล้วก็ พับไปข้างหลังนะครับ พับไปข้างหลัง จัดทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ให้สั้นกว่ากันข้างหนึ่งแล้วแต่คนถนัดนะครับ แล้วแต่คนถนัดได้เหมือนกันหมดนะครับ เนี่ย แล้วก็จับมุมดูมุมไว้นะครับ มุมไปข้างหนึ่ง แล้วก็ตึงมาครับ พับมานี่ แล้วก็ตึงขึ้นมานะครับ ตึงขึ้นมา ตึงไว้นะครับ ตึงไว้ ครับ ตึงไว้ แล้วก็หามุมใส่นะครับ เดี๋ยวจัดระเบียบให้ดีก่อนนะ แล้วก็หามุมใส่ มันพันได้หลายวิธีนะครับผม หามุมใส่นะครับผม ไม่ยากนะครับ หามุมใส่ ตรงนี้ก็จัดตึงลงมานะฮะ แล้วก็หมกเข้าไปนะครับ ถ้าพัน ถ้าตึงพอดีแล้วมันจะแน่นพอดีนะครับ ของพวกนี้จะจะแน่นพอดีนะฮะ อ่า ก็มีได้หลายแบบนะ บนข้างนะครับ แล้วแต่จะพันนะครับผม จัดระเบียบให้เรียบร้อย อ่าครับ ต่อไปนะครับ ผมจะพันแบบผ้าพันคอ อย่าลืมนะ ข้างๆสั้นกว่า ข้างขวายาวกว่านะครับ ถ้าเราจัดพอดีแนบพอดีแล้วเนี่ย มันจะแนบชิดไปพอดีเลยแล้วมันก็จะแน่นเลย อัตโนมัติครับ เพราะมันเป็นค่าผ้าที่แบบ ฝืดกับเนื้อหนังได้ดี แล้วก็ยึดติดเวลาเก็บมุมเก็บอะไรเงี้ย มันจะแนบกับเนื้อดีมาก มีความนิ่มและมีความสากแปลกไหมผ้าพวกเนี้ย ไม่ระคายนะ นิ่มมากเลย ต่อไป ผมจะมาสอนวิธี พันคอ พันคอพันยังไง อันนี้ง่าย บางคนก็ม้วนอย่างนี้ลงไปได้หมดนะครับผม แต่ผมจะมาพันพันเลยทำให้ดูนะ ดึงขึ้นไป นะครับ อ่า ดึงขึ้นไป จะปิดหน้าก็ได้ หรือว่า เอาไว้ใต้ล่างก็ได้ครับผม ได้หมดนะครับ อยู่ทะเลทรายถ้ามีหมวกก็ใส่หมวก จัดสามเหลี่ยมให้เรียบร้อย อันนี้ผมจะสาธิตแค่พันคอนะ อ่าพันคอแค่นี้ คือเอามุมข้างหลังเนี่ยมาสอดเก็บไว้ข้างใน วิธีพันมีหลายแบบนะครับ แล้วก็จัดให้เรียบร้อย ผมว่าไปไหนผมก็จะพกติดตัวนะครับ ไปคงไปแคมป์อะไรเงี้ยผมว่าหนาวอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มาเช็ดหน้าเช็ดตาได้ เป็นผ้าเช็ดตัวได้ แล้วก็เป็นผ้าห่มได้ด้วยนะ มันก็มีความยาวเหมือนกันนะ โอเคครับ ผมก็มาสาธิต การผ้าซีมัดหรือผ้าผ้าญี่ปุ่นนั่นเอง ก็ประมาณนี้ครับ จัดให้เป็นรอนที่สวย โอเคครับ ก็ให้ความรู้กับเพื่อนๆเนาะ มีอะไรก็มาบอกกัน ผมจะเป็นพวกสายทหารสายแบบก่อการร้ายอะไรเงี้ย พันหน้าแบบก่อการร้ายทำแบบ มีความรู้ให้เพื่อนดูแต่ไม่ปฏิบัติจริงนะว่าพวกนี้มันทำยังไงทำลักษณะยังไง ก็ผมก็จะอธิบายให้ฟังนะครับผม รู้เท่าที่รู้นะครับ ไม่มีกั๊กอันไหนไม่รู้ผมก็จะบอกไม่รู้ครับ อันไหนถ้าไม่รู้จริง ผมจะไม่มาอธิบายให้ฟัง ต้องรู้จริงนะครับผม โอเคครับ ขอจบรีวิว การพันผ้าสีมัดในปีเท่านี้ สวัสดีครับ